เสียงของความมั่นคงมักจะเงียบ เสียงของความว่างเปล่ามักจะดัง คุณเคยได้ยินประโยคนี้กันบ้างไหมคะ ในโลกที่เต็มไปด้วยการโชว์ การรีวิว การอวดชีวิตดีๆบนโซเชียล คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า คนรวยเท่ากับคนที่ต้องแต่งตัวหรู ใส่นาฬิกาหลักล้าน ขับรถสปอร์ต ถ่ายรูปคู่กับอาหารมื้อหรูราคาแพง แต่ในความจริง คนรวยจำนวนมากกลับไม่ได้ทำแบบนั้นเลย หลายคนใส่เสื้อยืดธรรมดา กินข้าวแกงข้างทาง และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถที่ขับนั่นราคาเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมคนรวยถึงไม่โอ้อวด ข้อแรก เพราะพวกเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ลองสังเกตดูนะคะ คนที่พยายามจะรวย หรืออยากให้คนอื่นคิดว่าตัวเองรวย มักต้องแสดงออกบางอย่าง เพื่อให้โลกเห็น หรือให้โลกยอมรับ ว่าฉันเก่ง ฉันมี ฉันประสบความสำเร็จ แต่สำหรับคนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว เขามีมากพอ เจอมาเยอะมากพอ และไม่ต้องอธิบายอะไรกับใครอีก เขาจะเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การให้คนอื่นเห็นว่าเรามีอะไร แต่เป็นการที่เราอยู่ได้แม้ไม่มีใครเห็น และเมื่อไม่ต้องพิสูจน์ก็ไม่ต้องโชว์ เพราะไม่มีอะไรต้องโอ้อวดอีกต่อไป ตัวอย่างอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนาน ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Berkshire Hathaway แม้จะมีทรัพย์สินระดับแสนล้านเหรียญ แต่เขายังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี 1958 ในราคาเพียงแค่ 31,500 เหรียญเท่านั้น และก็ยังขับรถยนต์ธรรมดา กินแมคโดนัลด์เป็นอาหารเช้า วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า ถ้าคุณต้องการแสดงว่าคุณรวย แสดงว่าคุณยังไม่รวยจริง เขาไม่จำเป็นต้องใส่นาฬิกาหรู หรือแสดงตัวว่าเป็นมหาเศรษฐี เพราะเขารู้ค่าของตัวเองดีอยู่แล้ว ข้อ 2 เหตุผลที่มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยแล้ว ไม่อวดตนเอง นั่นเพราะพวกเขาเห็นคุณค่าของความสงบมากกว่าเสียงปรบมือ คนที่มีฐานะมักรู้ว่าความสงบคือของหายาก ยิ่งคุณมีมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งถูกจับตามองมากขึ้นเท่านั้น คนบางคนจงใจใช้ชีวิตแบบ low profile ไม่ใช่เพราะจน แต่เพราะเข้าใจว่ายิ่งคนรู้น้อย ยิ่งปลอดภัย พวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยินดีกับความสำเร็จของคุณ และไม่ใช่ทุกคนที่ควรรู้ว่าคุณมีอะไรบ้าง ความเงียบคือเกราะป้องกันอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คนรวยก็ยังคงรวยและปลอดภัย ตัวอย่างอย่างเช่น อิงวาร์ แคมพาร์ด ผู้ก่อตั้งไอเกีย คนที่สร้างแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลก แต่ยังใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ขึ้นเครื่องบินชั้นประหยัด ขับรถวอลโว่มือสอง และไม่เคยโอ้อวดแม้จะร่ำรวยมหาศาล เขาเคยบอกว่า ความหรูหราเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับเขา และเขารู้ว่าความสงบจากการใช้ชีวิตเรียบง่ายนั้น มีค่ามากกว่าการโชว์รวยให้ใครเห็น เหตุผลข้อที่ 3 เพราะคนรวยรู้ว่าการโอ้อวดคือการเปิดเผยจุดอ่อน ลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณรวยมากๆ แล้วไปบอกใครต่อใครว่า ฉันมีเงินสด100 ล้าน ฉันถือหุ้นบริษัทนั้น ฉันอยากลงทุนอสังหาตรงนี้ มันอาจดูเท่ในสายตาคนบางกลุ่ม แต่สำหรับโลกของการลงทุนจริงๆ การเปิดเผยแบบนี้คือการให้ข้อมูลกับคนอื่นมากเกินไป มันเหมือนกับการบอกไพ่บนมือให้คู่ต่อสู้ได้รู้ คนรวยมองว่าการไม่พูดคือกลยุทธ์ ไม่โอ้อวดไม่ได้แปลว่าไม่มี แต่เพราะรู้ว่าการพูดเกินไปอาจกลายเป็นภัยมากกว่าผลดี ตัวอย่างเช่น เจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีของไทยเบฟ เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของไทย แต่ภาพของท่านกลับไม่เคยโชว์หวือหวา หรือโพสต์ไลฟ์สไตล์อวดความมั่งคั่ง แม้จะครอบครองกิจการมากมาย ทั้งเบียร์ช้าง โรงแรมหรู และอสังหาทั่วโลก นักธุรกิจแบบเขาไม่พูดเยอะ เพราะรู้ดีว่าข้อมูลคือต้นทุน เงียบแต่เคลื่อนไหวใหญ่เสมอ เหตุผลข้อที่ 4 ที่คนรวยมักไม่โอ้อวด นั่นเพราะพวกเขาวัดความสำเร็จจากสิ่งที่วัดไม่ได้ คนที่รวยจากข้างในจะเริ่มเห็นว่า เงินซื้อความสะดวกได้ แต่ซื้อความพอใจไม่ได้ เงินซื้อบ้านได้ แต่ซื้อความอบอุ่นในบ้านไม่ได้ เงินซื้ออาหารดีๆได้ แต่ซื้อความอิ่มใจไม่ได้ เพราะพวกเขาจะเริ่มหันมามองสิ่งที่ลึกกว่านั้น เช่นเวลาที่ให้ครอบครัว สุขภาพกายและใจ ความสงบที่ไม่ต้องหนีจากอะไร ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องซื้อจากใคร ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือสิ่งที่ตาไม่เห็น และไม่มีความจำเป็นต้องโชว์ให้ใครดูเลย ตัวอย่างอย่างเช่น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แม้เขาจะเป็นเจ้าของ Facebook ที่เปลี่ยนโลก แต่เขายังใส่เสื้อยืดสีเทาแบบเดียวกันทุกวัน ใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัว ลงทุนในการศึกษา สุขภาพ และกิจกรรมเพื่อมนุษยธรรม เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า การแต่งตัวเหมือนกันทุกวัน ช่วยให้เขาตัดสินใจเรื่องสำคัญอื่นๆได้ดีขึ้น สำหรับเขา ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่คนมองว่าเขารวยแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเขาสร้างประโยชน์ได้มากแค่ไหน เหตุผลข้อที่ 5 ที่คนรวยไม่แสดงตัวเพราะว่า การโอ้อวดมักเป็นสิ่งที่คนไม่มั่นคงภายในทำกัน อันนี้อาจจะฟังดูเจ็บนิดๆ แต่ก็เป็นเรื่องที่ควรพูดตรงๆ หลายครั้งการอวดคือการพยายามกลบความไม่มั่นใจภายในตัวเอง เพราะยังรู้สึกไม่พอ ก็เลยต้องสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเรามีพอ คนบางคนไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่โพสต์ภาพอยู่คอนโดหรูพร้อมแคปชั่นแรงๆ เพราะหวังอยากจะได้ยอดไลค์ ได้รับการยอมรับ ได้ลูกค้า หรือได้ความรู้สึกว่าฉันก็มีค่าเหมือนกันนะ แต่มูลค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้มาจากยอดไลค์ มันมาจากความสงบที่อยู่ได้แม้ไม่มีใครกดถูกใจ ตัวอย่างเช่นคุณธนาเทียนอัจฉริยะ นักธุรกิจไทยท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารใหญ่วงการโฆษณาและวงการการเงิน คุณธนาได้ลาออกจากตำแหน่ง CEO เพื่อไปนั่งนิ่งๆ แล้วเริ่มต้นธุรกิจใหม่จากศูนย์ ใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรียบง่าย และมีความหมายมากขึ้น เขาเคยพูดว่า พอแล้วกับการปีนขึ้นไปอยู่บนภูเขา ที่สุดท้ายแล้วเราค้นพบว่ามันไม่ใช่ภูเขาของเรา นี่คือตัวอย่างของคนที่เลือกความพอใจภายใน มากกว่าความยิ่งใหญ่ภายนอก เหตุผลข้อที่ 6 ที่คนรวยไม่อวด เพราะเขาทราบว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ถืออยู่ แต่เป็นสิ่งที่เรามีข้างใน สิ่งที่คนส่วนใหญ่ค้นพบ คือต่อให้คุณรวยแค่ไหน ถ้าใจยังอยากโชว์ ยังต้องเปรียบเทียบ ยังกลัวการไม่ถูกมองเห็น คุณก็ยังรวยไม่จริง เพราะรวยจริงคือรวยที่ไม่ต้องเปรียบเทียบ ตัวอย่างอย่างเช่น ลีกาซิง มหาเศรษฐีชาวฮ่องกง ผู้เริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ เป็นเด็กที่หนีภัยสงคราม ทำงานโรงงานผลิตพลาสติก ก่อนจะกลายเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาและโทรคมนาคม และท่าเรือระดับโลก แต่เขากลับใช้ชีวิตแบบสมถะ ใส่นาฬิกาถูกๆ ใช้แก้วพลาสติกซ้ำๆ และเน้นใช้เงินสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล มากกว่าซื้อของหรูหรา เขาเคยกล่าวไว้ว่า เงินไม่ได้มีค่า ถ้าคุณไม่ใช้มันสร้างคุณค่าบางอย่างในใจคนอื่น เขารู้ดีว่าความมั่งคั่งภายนอกไม่เคยเทียบได้กับความเคารพที่คนมีให้ จากสิ่งที่เราสร้างไว้ภายใน คนรวยที่แท้จริงมักไม่โอ้อวด เพราะเขาเข้าใจว่าความเงียบคือเกราะ ความสุขไม่ต้องโชว์ และการใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ เรียบง่าย คือรางวัลที่แท้จริง อยากให้เราทุกคนลองกลับไปมองที่ตัวเองบ้าง ว่าเราใช้พลังชีวิตไปกับการสะสมอะไร สะสมของเพื่อโชว์หรือไม่ หรือสะสมประสบการณ์ ความสงบ และความเข้าใจเพื่ออยู่หรือเปล่า บางทีความรวยที่ลึกที่สุดอาจไม่ใช่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แต่คือเราต้องการให้น้อยลงได้แค่ไหนต่างหาก ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าคนที่โชว์รวยจะไม่รวยจริง บางคนก็มีมากพอสมควร แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป พวกเขาจึงยังต้องใช้ภาพเพื่อยืนยันตัวตน และมักจะเลือกอวดกับคนที่ด้อยกว่า เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า มันจึงกลายเป็นค่านิยมที่ผิด เพราะคนที่ยังไม่มีจะเฝ้ามองอย่างชื่นชม และเชื่อว่านี่คือเป้าหมายของชีวิต ทั้งที่จริงแล้วมันอาจเป็นแค่เปลือกของความสำเร็จ คนรวยบางคนใช้ชีวิตเงียบๆ เพราะเขารู้ ส่วนคนบางคนใช้ชีวิตเสียงดัง เพราะพวกเขาอยากให้ใครสักคนรับรู้ว่าตัวเองมีค่า แล้วคุณล่ะ กำลังอยากมีเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า หรือบางทีคุณแค่อยากเป็นคนที่สงบขึ้น มั่นคงขึ้น และไม่ต้องวิ่งตามสายตาใครอีกต่อไป ลองถามตัวเองเงียบๆ แล้วใช้ชีวิตต่อไปอย่างคนที่รู้ว่า ไม่จำเป็นต้องแสดงว่ามีหรอก ถ้าคุณได้เป็นจริงๆแล้ว ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมแชร์และกดติดตามไว้ เพื่อพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ